อืม พี่เอกคะเหมือนช่วงที่ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ เหมือนช่วงที่ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปอะค่ะอันนี้ส่วนตัวเนี่ยเห็นเพื่อนทำงานแล้วตอนนี้ได้กลับมาทำงานใหม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ทำงานในฐานะกรรมาธิการนะคะ
เรารู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าช่วงที่หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก็เหมือนเราก็อยากจะทำงานสสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนี้ได้กลับมาทำงานเรารู้สึก
ค่ะ
ดีขึ้นไหมหรือว่ารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะดีใจมากค่ะ
อืม ที่ได้กลับมาทำงานครั้งนี้ใช่ไหมคะแล้วก็คือการทำงานในตำแหน่งกรรมาธิการนะคะเรามันจะต่างจากที่เราเคยทำงานมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
ใช่ มันคือโดยส่วนตัวก็อยู่สภามา16 ปีกว่าแล้วก็ แต่ทีนี้ไม่เคย ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่อะเนาะอันนี้ก็พอหยุดไป ก็รู้สึกคิดถึงสภา ถ้าได้มาทำงานก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
อืม ดูบรรยากาศจากการอภิปรายงบประมาณในสภาค่ะโดยที่พี่เอ๋อยู่ระหว่างการหยุดปฏิบัติหน้าที่ค่ะตอนนั้นบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกอยากจะอภิปรายคนหนึ่งอยากจะขออภิปรายด้วยแต่ว่า แล้วก็อยากจะประท้วงบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็ได้แต่รับชมค่ะ
อืม เพราะว่าเหมือนทำนองว่าก็ขาดสีสันเรื่องของการประท้วงในเรื่องขององครักษ์พิทักษ์นายกก็ไม่มีขึ้นเลยในการอภิปรายงบรอบนี้อะ
ไม่ได้เป็นองครักษ์ค่ะเป็นสมาชิกรัฐสภา
อืม
ถ้าผู้ใดทำผิดระเบียบข้อบังคับการประชุมก็จำเป็นต้องประท้วง
อืม
เพื่อไม่ให้เกิด การเสียเวลาและไม่เกิดประโยชน์กับประชาชน
ตอนนี้เรายังคาดหวังไหมคะว่าเราจะได้กลับมาทำหน้าที่สสอีกครั้งหนึ่ง
คาดหวังมากค่ะก็คาดหวังเพราะว่าพอเรื่องไปถึงศาลก็มั่นใจในระบบกระบวนการยุติธรรม ก็ทำให้มีความหวัง
อืม
แล้วก็ ทางศาลก็จะเปิดให้เราต่อสู้คดีนี้อย่างเต็มที่
อืม
ก็จะ ให้ทางทนายความมาสู้เต็มที่ค่ะ
อืม
คดีแรกด้วย <laughs> ไม่มีฎีกามาก่อนก็ ต้องสู้กันเต็มที่
ตอนนี้ในเรื่องของทางคดีอะค่ะเรายังกังวลเรื่องไหนไหมคะกับการเตรียมที่จะเข้าสู่นัดแรกของที่ศาลนัดอะค่ะ
นัดแรกก็คงจะเป็นนัดพร้อมก็คือเขาก็จะนัดวันว่าจะไต่สวนวันไหนก็คงเรียงไปเลย
อืม
ก็ต้องเตรียม พยานหลักฐานเอกสาร
อืม
พยานบุคคลต่างๆก็ ไปว่ากัน นะคะแล้วก็ เดี๋ยวศาลก็คงจะพิจารณาในเรื่องนี้
การกลับมาทำหน้าที่กรรมาธิการรอบนี้ค่ะเราจะทำงานอย่างเข้มข้นมากขึ้นนะคะเรื่องของการที่จะ ตอบโต้ในส่วนที่อาจจะเป็นเรื่องไม่จริงสำหรับการใส่ร้ายรัฐบาลนี่เรายังคงเดินหน้าเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
ก็ทำตามหน้าที่ปกติอะค่ะ จริงๆเอ๋ก็เป็นสสมานานอยู่กับหลายกรรมาธิการเยอะเลยนะคะ10 กว่าปีที่ผ่านมา แต่ว่ามันมีแค่กรรมาธิการเดียวที่มันไม่ปกติ
อืม
นะคะ มีการใช้อำนาจเกินขอบเขต ซึ่งเอ๋ก็เคยร้องปปช.ไปแล้ว นะคะร้องท่านเสรีพิสุทธิ์ไปแล้ว
อืม
ร้องหลายเรื่อง
อืม
ก็ยังเงียบๆอยู่ คงเรื่องคดีมันคงเยอะค่ะ ก็คงใช้เวลา
16เดือนหน้าใช่ไหมพี่
กรกฎา
กรกฎาใช่ไหม
คม
คือตอนนี้เราเตรียมข้อมูลไว้ก็คือเหมือนได้ยืดเวลาในการเตรียมข้อมูลออกไปใช่ไหมคะตอนนี้เราก็
พอดีเจ้าหน้าที่เป็นโควิดค่ะ
อืม
ศาลก็เลยเลื่อน
อืมแล้วเราได้เตรียมข้อมูลเพิ่มเติมนี่คือ
เจ้าหน้าที่ปปช.เป็นโควิดนะคะ
อืม
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ศาล
เห็นพี่เอ๋เปลี่ยนทีมทนายด้วยป่ะคะ
ใช่
อืม
ก็แล้วแต่พรรคค่ะพรรคเป็น
อืม
ส่งทนายมาดูแล ก็เพิ่มทีมเข้ามา
อืม อืมแต่ว่าพี่ทศพลนี่ไม่ได้ดูแล
ก็ช่วยกันเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเป็นการเพิ่มทีม ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่
อืม
ก็ได้แต่ให้ข้อมูลทาง ฝ่ายกฎหมายไป
อืม
นะคะ
ค่ะเพราะวันก่อน